สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาติดตามข่าว ไอ ที นะครับ หลังจากที่ video conference ชื่อดังนะครับ อย่าง Zoom ที่เป็นที่ยอดฮิตในปัจจุบันที่จะใช้สำหรับการ meeting นะครับ หรือว่าการประชุมออนไลน์นะครับ ซึ่งล่าสุดครับ Zoom ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวคราวว่ากำลังจะทดสอบฟีเจอร์ใหม่ OnZoom นะครับในเวอร์ชัน Beta ซึ่งฟีเจอร์ OnZoom นี้ก็จะเป็นการเปิดให้ผู้ใช้งาน host นะครับสร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างรายได้จากการทำกิจกรรมออนไลน์บน Zoom นะครับ ซึ่งสามารถที่จะรองรับสมาชิกได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน คน ในปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ใช้งาน Zoom ไม่ได้จำกัดแค่การประชุมธรรมดา แต่ยังสามารถที่จะประยุกต์ใช้เป็นห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ห้องเรียนที่จะทำเวิร์กช็อปต่างๆ จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ Zoom จะเห็นช่องทางการทำประโยชน์ และก็สามารถที่จะทำรายได้จากการเรียนออนไลน์แล้วก็เวิร์กช็อปนะครับ ซึ่งก็จะมีระบบประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านทางอีเมล แล้วก็โซเชียลมีเดีย ส่วนระบบการชำระเงินค่าเข้าออนไลน์เบื้องต้น Zoom ก็จะแนะนำให้จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตและ PayPal และยังสามารถที่จะซื้อบัตรเพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวได้ด้วย อย่างไรก็ตามฟีเจอร์ OnZoom ซึ่งเป็นบริการของ Zoom นี้นะครับ มีเพียงผู้ใช้งานที่จ่ายเงินอยู่แล้ว สามารถที่จะตั้งตัวเองเป็น host แล้วก็ซื้อบัตรเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ ซึ่งการอัปเดตฟีเจอร์ดังกล่าวนะครับ Zoom จะใช้เวลาพัฒนาอีกสักพักหนึ่ง และนี่ก็เป็นข่าวจาก บล็อก ดอท ซูม ดอท ยู เอส ครับ ขอบคุณครับ